ก็ให้เรา ตั้งจิตตั้งใจน้อมจิตน้อมใจของเรา เตรียมจิตเตรียมใจให้พร้อม สำรวมกาย ก็ดู ความพร้อมของกาย สำรวมใจ ก็ดูความพร้อมของใจ กายเรา ไม่อยู่ในสภาวะที่ถูกบีบคั้นหรือกดดันจนเกินไป ก็เรียกว่ากายสัปปายะ ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ส่วนใจสัปปายะก็คือจิตใจที่ไม่วิตกกังวล ไม่มีปริโภท ไม่มีความกังวล ในเรื่องต่างๆ เรื่องใดๆก็ตาม จะเป็นญาตะปริโภทปริโภทเรื่องญาติ กุละปริโภท ปริโภทเรื่องตระกูล บริขารการเป็นอยู่ ปัจจุตไทยจะธรรมทั้งหลาย นะที่เป็นให้จิตของเราไม่พร้อมนะ เราต้อง ตั้งใจ เหมือนกับ วางปรงเอาไว้ในขณะที่เรา มาฝึกนะมาฝึกให้เกิดความชำนาญ เกิด ความคล่องแคล่วว่องไว ในความรู้สึกนึกคิดของเรา แล้วให้มีสติ ระลึกเห็น ตามความเป็นจริงให้ได้ ทำให้มันชินทำให้เป็นนิสัย ทำให้เป็นอุปนิสัย การสำรวมกายสำรวมใจ เตรียมตัวให้พร้อม เพื่อจะได้ฝึกเป็นเบื้องต้น เพื่อจะได้รู้แนวทาง ของการประพฤติปฏิบัติที่เอาไปใช้ ในการไปวัดจิตวัดใจวัดกายของเรา เขาเรียกว่าไปวัดไปวัดไปวา ไปวัดที่ใจไปวาที่ตัว วัดวาก็คือวัดใจกับวัดกายของเรา กายของเรามีทุจริตไหม เป็นอยู่ด้วยทุจริตไหม มีปาณาติบาตลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม หรือเปล่า วจีสุจริต ไม่พูดคำหยาบ พูดปด พูดส่อเสียดพูดเพ้อเจ้อ ไม่มี อกุศลละมูลเหล่านั้น ใจของเราก็เช่นกัน อยู่ด้วยการประพฤติด้วยความโลภความโกรธความหลงหรือเปล่า นี่แหละให้เราเตรียมกาย ยาววาหนาคืบของเรานี่แหละ ในการที่จะถวายเป็นพุทธบูชากายกัมมัง กายของเรา บูชาขอบเขตของพระพุทธศาสนา ไม่นอกรีต ไม่ทำในสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงอนุญาต วจีกัมมัง ก็คือจะไม่พูดในสิ่งที่มัน ไม่ใช่วิสัยของสมณะ ไม่ใช่วิสัยของบัณฑิต อนุปวาโทอนุปคาโท เราจะไม่พูดร้ายไม่ให้ร้ายไม่ใส่ร้ายหรือไม่ พูดอันเป็นเหตุให้เกิดความวุ่นวาย เกิดให้ความขัดแย้ง เกิด วิปฏิสารความเร่าร้อนจาก การกระทำคำที่พูดของเรา ส่วนมโนกรรมังก็คือทางมโนกรรม เราไม่ผิดศีล นะ แต่เราขาดเมตตามันก็ขาดธรรม เราไม่ฆ่าสัตว์นะมันก็ไม่ผิดศีล แต่เราไม่ขนขวาย ในการช่วยเหลือสัตว์ ไม่ขนขวายในธุระของสัตว์ ที่พอเราช่วยได้อย่างนี้เราก็ขาดเมตตาธรรม เหมือน บุคคล เดินทางไป เห็น คนตกน้ำ ถ้าเราช่วยได้เราก็ช่วย แต่เราไม่ช่วยนะ เพราะว่าเราไม่ได้ฆ่าไม่ได้ทำเราก็ไม่ได้ผิดศีล แต่คนทั้งหลายที่ยืนดูเราที่อยู่ใกล้ที่จะช่วยได้เราไม่ช่วยนะ คนทั้งหลายจะคิดยังไงกับเรา เพราะนั้นเราไม่ผิดศีล แต่เราผิดธรรม เพราะนั้นศีลกับธรรมมันจึงเป็นของคู่กัน การที่เราสำรวมกายสำรวมวาจาเนี่ยไม่ผิดศีลหรอกนะ แต่ถ้าเราไม่มี เมตตาธรรม ไม่มีเบญจธรรม ไม่ได้นำคุณธรรมนะ เอามาใช้นะชีวิตนี้ก็ตื้นเขินเหมือนกัน เพราะนั้นการประพฤติปฏิบัติ การปลุกจิต ปลุกจิตสำนึกปลุกจิตวิญญาณ ที่มีศีลมีธรรม จึงเป็นการปฏิบัติปฏิรูปังคือปฏิรูป การกระทำปฏิรูปคำพูด ปฏิรูปแนวคิด ที่อันเป็นเหตุให้เกิดความล้าหลัง ทำให้เกิดการไม่วิวัฒน์พัฒนา เพราะ เมื่อเราได้กายยาวานาคืบนี้มาแล้ว นะ เราใช้กายยาวานาคืบนี้ทำประโยชน์อะไร อาทิกัลยาณัง มัชเชกัลยาณังปโยสากัลยาณัง เบื้องต้นทำกลางที่สุดในชีวิตของเรา เราได้ทำอะไรให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ปริโยสานกัลยาณังประโยชน์ข้างหน้า ประโยชน์ ที่จะเกิดขึ้นอย่างเช่นพระบรมศาสดา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์สละสละทรัพย์สมบัติ ราชสมบัติ ยศถาบรรดาศักดิ์ ตำแหน่ง จอมคน สละคงคลัง สละกรรมคุณ ออกไปบำเพ็ญเพียร อยู่ใต้โคนไม้ ธุระกันดาร จนพระวรกายสู้ผอมเห็นแต่ซี่โครง พระองค์ก็มุ่งมั่น โอปนยิกธรรม จนได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ มีญาณที่เป็นโพธิ เป็นสัมมาทิฏฐิโดยแท้ จึงขจัดทุกข์ออกจากพระหฤทัย ของพระองค์ได้ ด้วยพระองค์ได้โอปนยิโก น้อมไปสู่จิตสู่ใจของพระองค์เอง สิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นสยัมภูญาณ เป็นญาณที่ยังรู้พระฤทัยของพระองค์เอง เพราะนั้นเราท่านทั้งหลาย ที่จะเดินตามรอยยุคลบาทขององค์พระศาสดา เรารู้ใจเราดีหรือยัง เราเข้าใจ ตัวเองมากน้อยแค่ไหน เรา เห็นทุกข์ที่เกิดขึ้นกับใจเราไหมเห็นทุกข์ที่เกิดขึ้นกับกายเราไหม และวิธีการแก้ไขสาเหตุของการ ที่เกิดทุกข์กับกายเป็นอย่างไรเรา สาเหตุที่เป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นกับจิตของเราเป็นอย่างไร ถ้าเราได้น้อมจิตของเราไปดูเราก็จะได้รู้ได้เห็น ได้เข้าใจ ได้เห็นคุณค่าของลมหายใจที่เราหายใจเข้า เรามีสติสัมปชัญญะรู้เห็นตามความเป็นจริง หายใจออก เราก็มีสติ ระลึกรู้เห็นตามความเป็นจริง มีความจริงอันประเสริฐที่เกิดขึ้นคือสติรู้ระลึกเห็นระลึกรู้ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้น มันลมหายใจเกิดขึ้น หายใจเข้าเกิดขึ้น ความหายใจเข้าก็เกิดขึ้นที่สุดของการเกิด ก็คือดับ สุดที่สุดของเข้ามันก็หยุดมันก็ไม่เข้าต่อไม่ได้ มันก็ออกมา หายใจออกมา ที่สุดของการหายใจออกมันก็หยุด แล้วมันก็จะหายใจเข้าหมุนเวียนเปลี่ยนไป แต่จิตใจของเราที่อาศัยลม หายใจในการฝึกจิตนะ ในขณะปักขันหติปัคขหติ ถ้าเราหมั่นประคองจิตของเรา ในขณะที่หายใจเข้า ในขณะที่หายใจออก เรารู้อะไร เข้าใจอะไร สิ่งที่เรารู้ที่เราเข้าใจนั่นแหละมันจะเป็น มูลค่า ทางจิตวิญญาณ มูลค่าของการได้เกิดมา ยิ่งใครมีความปราณีตสุขุม เห็นความจริงอันประเสริฐก็เรียกว่าปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิติ คุณพิเศษรู้พิเศษเข้าถึงของพิเศษ หรือวิเศษ มันเป็นเรื่องเฉพาะตัว เฉพาะตน เช่นปฏิบัติไปแล้วจิตใจของเราไม่มีทุกข์ไม่มีวิตกกังวลไม่มีปฏิสาร ไม่เกิดความเล่าร้อนมีแต่ความสงบเย็น มันก็รู้ได้ด้วยตนเองเพราะมันเป็นจิตใจของเรา จิตรำคาญฟุ้งซ่าน มันก็ต้องรู้ด้วยจิตของเราเอง มันฝึกมันทำมันฝึกมันทำทำให้เป็นนิสัย ทำให้เป็นอุปนิสัย ทำให้เป็นปรมัตถนิสัยนิสังสยังโส มีนิสัย นะ ที่จะนำพา นะ ชีวิตจิตใจของเรา ให้เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน อย่างนี้เป็นต้น เราไม่ต้องวิตกกังวล เราไม่ต้อง กลัวความจริง เมื่อผู้ปฏิบัติเข้าถึงความจริงสัจจะสัจจัง เข้าถึงสัจจะคือความจริง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเช่นไรมันก็มีเหตุเกิด มีเหตุตั้งอยู่แล้วก็มีเหตุดับไป เพราะนั้นเราท่านทั้งหลาย หายใจเข้าก็ให้มีสติ ระลึก รู้ว่าลมหายใจเข้า ลมหายใจหยุดอยู่พักหนึ่งนิดหนึ่งแล้วก็กำหนดรู้ว่าลมมันหยุดนิดหนึ่ง แล้วก็หายใจออก เราก็มีสติประคันหติประคอง เอาความรู้ตัวทั่วพร้อมนะออกมากับลม เข้าที่สุดออกที่สุดมันก็จะเห็นความจริงที่อยู่เบื้องหลัง เมื่อเราหายใจเข้าหายใจออกหมุนเวียนเปลี่ยนไป มันก็มีการสืบต่อชีวิตนะ มันมีการสืบต่อชีวิตให้ดำเนินการเป็นอยู่ได้ แต่ถ้าวันไหน เราหายใจเข้าไม่ออก หายใจออกไม่เข้า การเป็นอยู่ของชีวิตก็หยุดแล้วก็จบไป พระบรมศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์จึงต้องให้เรา ได้ใคร่ครวญ พินิจพิจารณา มันฝึกมันหัดขัดเกลาจิตใจ ชำระจิตใจของตน เราควรมีสิกขาบทคือศึกษา ดูที่ใจของเราเราพร่องตรงไหน เราขาดตรงไหน เราไม่สมบูรณ์ตรงไหนในจิตของเรา ธรรมะข้อใดที่เกิดขึ้นธรรมะข้อใดที่ยังไม่เกิด ธรรมะข้อใดที่เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่ ก็หมั่นพินิจพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง ท่านผู้ มีความพร้อม มีความเข้าใจ มีความเข้าถึง มันฝึกอยู่บ่อยๆมันชำระจิตอยู่บ่อยๆปุณะปุนังทำให้เป็น นิสัยอุปนิสัยเป็นปรมัตถนิสัย เราจะได้ นิสังสยังโส จะได้อาศัยอานิสงส์ ของการประพฤติปฏิบัติ ของการเรียนรู้ ของความเข้าใจในความ ซับซ้อนของอารมณ์ เป็นที่ตั้งของความพอใจและความไม่พอใจ มีรากเหง้ามาจากอวิชชา รากเหง้าแก่นแท้ของคืออวิชชา คือความมืดบอด ไม่รู้เห็นตามความเป็นจริงบางครั้งก็จะรู้อยู่ รู้อยู่แต่มันก็อดไม่ได้ สาเหตุที่อดไม่ได้ก็ไม่ได้อดไม่ได้ฝึกให้มันเคยชิน มีแต่ฝึก ตามใจ เอาแต่ใจ ไม่ได้ฝึกขัดใจไม่ได้ฝึกมีสติปัญญารอบรู้ในกองสังขาร เพราะให้เราได้ตั้งจิตตั้งใจน้อมจิตน้อมใจของเรา อย่าได้ประมาท เพราะวันคืนล่วงไปล่วงไป บัดนี้เราทำอะไรอยู่ เราอยู่ทำอะไร เมื่อเรามีโอกาสมาร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียง ก็เพื่อจะได้ฟังโอวาท นำไปประพฤติปฏิบัติอันนี้เป็นแค่ ชี้ทางออกบอกทางให้เท่านั้น ว่าการประพฤติปฏิบัติวัดวาอาราม พอมีมาวัดมาวาแล้วถ้าวัดวาเราไม่สมบูรณ์ อารามจะมีสมบูรณ์แค่ไหนก็ไม่มีประโยชน์ ถ้าวัดเราวัดใจเราสมบูรณ์ วัดวากายวานาคืบเราสมบูรณ์ประกอบด้วย มรรค สมังคี มรรคแปดรวมเป็นหนึ่ง ก็เรียกว่ามรรคสมังคี สมบูรณ์รวมกันเหมือนแม่น้ำแปดสาย ไหลมารวมที่เดียวกัน นั่นแหละก็จึงเรียกว่ามรรคสมังคี ชีวิตของเรา เมื่อเรามาอยู่รวม กับอารมณ์ที่เป็นที่ตั้งของความโลภโกรธหลง อารมณ์เป็นที่ตั้งของความไม่โลภไม่โกรธไม่หลง สูงสุดของความโลภคืออวิชชา สูงสุดของความไม่โลภคือวิชา วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ นั่นแหละเป็นหน้าที่ เป็นความที่ท่านทั้งหลาย ที่เป็นตัวแทนวงตระกูลของเรา มาฝึกมาหัดมาประพฤติปฏิบัติ อดีตเราจะขมขื่นสักเพียงไหน อดีตเราจะเลวร้ายกับตัวเองสักเพียงไหน ลองฝึกให้อภัยตัวเอง ให้อภัยบุคคลอื่น เห็นคุณค่าของตัวเองมากเท่าไหร่ ก็ให้เราเห็นคุณค่าของคนอื่น มากไปเท่านั้น เพราะได้มันจะเป็นสมาหิโตมันจะได้เสมอกัน ไม่ย่อหย่อนต่อกัน ไม่ผิดไม่ถูก ไม่แพ้ไม่ชนะ มีแต่ความจริงอันประเสริฐที่เกิดขึ้นรู้วาง ว่างเบาเย็นสบาย พอเรารู้เราก็วาง พอวางมือเราก็ว่าง มันก็เบานะ เมื่อมันเบามันก็เย็น แล้วก็สัปปายะคือสบาย สบายกายสบายใจ ใจที่เปื้องทุกข์กายที่เปื้องทุกข์ พบสันติสุขให้กับชีวิตนี้จึงถือว่าเป็นเรื่องอันดีงาม ในการประพฤติปฏิบัติ ในการเรียนรู้ เพื่อจะยังความรู้ความสามารถ ในการประพฤติปฏิบัตินั้น ให้เข้าใจเข้าถึงรู้แจ้งเห็นจริง ในความจริงอันประเสริฐทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ให้พวกเรานะตั้งจิตตั้งใจ น้อมจิตน้อมใจของเรา ให้ดูให้รู้ให้เข้าใจให้เราได้ สำรวจกายยาวานาคืบของเรา เราเป็นตัวแทนวงตระกูลของเรา นามสกุลของเรา ปู่ย่าตายายของเราที่มีลูกหลานมาบวชได้ประพฤติปฏิบัติ เพื่อทดแทนคุณบิดามารดา การทดแทนคุณบิดามารดาคือการบวชเพราะการบวชนั้นทำให้คุณมารบิดามารดาสูงส่งขึ้น ทำให้คุณบิดามารดานั้นเป็นที่เคารพและให้เกียรติต่อคนทั้งหลาย เราจะเห็นได้ว่าการได้สละปุตตวาปุตติวาออกบวชในพระพุทธศาสนานั้น มันเป็นอุดมคติของตระกูลของสกุล มีพระเจ้าแผ่นดิน ออกบวชเป็นตัวอย่างในราชวงศ์จักรีของเรา พระองค์ทรงเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ เป็นผู้นำทางทหาร และพระองค์ก็ ออกผนวด เป็นตัวอย่างให้ประสบนิกร ได้เห็นคุณค่า ของการ เป็นการเชิดชูสกุลหรือตระกูล ของตนของตน จึงสืบต่ออนุสนธิกันมาเรื่อยๆนับถือ ไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในการเป็นพุทธมามกะ ไม่งอนคลอนแคลน ในสิ่งทั้งหลายทั้งปวงแม้จะโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงของยุคสมัยก็ตาม ก็ให้เราได้มุ่งมั่นแล้วก็ ตั้งจิตตั้งใจโดยปฏิปฏิญญา ของจิตวิญญาณของเรา ว่าเราจะถวายอัตตภาวังอัตภาพนี้ ให้เป็นพุทธบูชาปฏิปฏิบูชา เอากายาวานาคืบของเราเนี่ยบูชาพระรัตนตรัย สำรวมกายด้วยกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสาม จะไม่ให้มันเกิดขึ้นในจิตในใจของเรา คำที่พูดของเรา แนวที่คิดของเราด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม นั่นแหละ คือสิ่งที่จะช่วยให้ จิตวิญญาณของตระกูลนั้น ได้รับ การยอมรับของภพน้อยภพใหญ่ ยิ่งเรามีบุญจะเกิดอยู่ในฐานะใดก็ตาม บุญมันจะช่วย ถ้าเข้าใจแล้วมันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร เพราะจิตก็จิตเราธรรมก็เกิดขึ้นกับเรา เพราะฉะนั้นการ ให้เราได้เห็นคุณค่าของตัวเองด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ตาม บัดนี้เราท่านทั้งหลาย นะจะได้ตั้งจิตตั้งใจ บำเพ็ญเพียร เพื่อจะยังความสงบ ต่อไป ให้เราได้น้อมจิตน้อมใจ ในการกระทำของเราได้ทำวัดสวดมนต์ ได้เจริญจิตตภาวนา เจริญกรรมฐานส่วนใดที่ก่อให้เกิดบุญกุศล ก็ให้เราท่านทั้งหลายนั้น ได้ ตั้งจิตตั้งใจอุทิศบุญกุศลให้กับบิดามารดาผู้ให้กำเนิด ปู่ย่าตายายที่เป็นวงศาคณาญาติ เจ้ากรรมนายเวรที่เราได้ประมาท อย่างนี้เป็นต้นให้เราได้เข้าใจและเข้าถึง สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลาย
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวลาโหนตุ
อเวราโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย
อัพยาปชาโหนตุ
อัพยาปชาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อนีคาโหนตุ
อนีคาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
สุขีอัตตานังปริหรันตุ
สุขีอัตตานังปริหารันตุ
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ
รักษาตน
รักษาตน
ให้พ้นจากทุกภัย
ให้พ้นจากทุกภัย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
สาธุ ต่อไปเดี๋ยวเราได้กราบพระพร้อมกัน อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
มา
ตาปิตุคุณ งอหังวันทามิ ครูอุปัชฌาย์อาจาริยคุณังอหังวันทามิ
คณะสงฆ์กราบ หลวงปู่พร้อมกันนะครับพร้อมและกราบ
ก็ ทำกิจวัตรที่นี้เสร็จก็ไปเจริญกรรมฐานต่อ ที่พักเนี่ยใครมีเวลามีโอกาสก็ทำเอา เพราะวันคืนล่วงไปล่วงไปนะเราจะได้ประมาทกันนะ ให้ตั้งใจทำนะเข้าใจทำ นะ มีอยู่คนเดียวนี่แหละ โอ้